เรื่องเล่าชาวหมอลำ
ครับสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทางไลฟ์สด Facebook ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com ที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงบรรยากาศของรายการเรื่องเล่าชาวหมอลำครับเจาะติดทุกประเด็นเค้นทุกปัญหาเสวนาภาษาหมอลำครับถามตรงตอบจริงทุกวันเวลา 17 น.ถึง 18 น.ครับมื้อนี้พบกันตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 18 มิถุนายน 2563 ครับแน่นอนครับมื้อนี้เฮามีแขกรับเชิญพิเศษสายตรงทีมโฆษกรัฐบาลครับมาตอบข้อซักถามและกับปัญหาเกี่ยวกับการปลดล็อกเฟส 4 ตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อโควิด -19 และความเข้าใจในข้อกำหนดแห่งพระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินครับฉบับที่ 10 มื้อนี้นะครับเฮาได้รับเกียรติจากท่านไตรสุรีไตรสรณกุลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมื้อนี้มาเป็นผู้ตอบข้อซักถามและการรับเรื่องราวเสนอแนะในวงการหมอลำและวงการบันเทิงตอนนี้ท่านไตรสุรีหรือว่าคุณกวางอยู่ในสายกับผมแล้วครับสวัสดีครับท่านรองโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองโฆษกรัฐบาลเป็นคนอีสานบ้านเฮาเป็นคนศรีสะเกษ
จ้า
เป็นคนศรีสะเกษ
สาวกันทรลักษ์ศรีสะเกษจ้ะ
สาวทุเรียนภูเขาไฟกันทะลักนะครับ <laughs> สาวกันทะลัก
แม่นกำลังดังเลยช่วงนี้กำลังออกใครอยากกินมาเด้อกันทรลักษ์
กำลัง กันทะลักศรีสะเกษบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับซึ่งถือว่ามื้อนี้เป็นเกียรติกับรายการของเรื่องเล่าชาวหมอลำนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับรายการเรื่องเล่าชาวหมอลำนี่จะเป็นการสัมภาษณ์สดศิลปินแวดวงของหมอลำนะครับและก็หัวหน้าผู้บริหารวงหมอลำต่างๆนะครับและซึ่งมีประเด็นปัญหาต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการบ่เข้าใจนะครับท่านรองการบ่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ
จ้า ค่ะ
ข้อกำหนดนะครับที่เป็นมาตรการปลดล็อกเฟส 4ออกมานะครับมันก็มีคำกำกวมอยู่ในตัวหนังสือเนาะครับซึ่งเป็นคำสั่งจากส่วนกลางและก็เป็นพระราชกำหนดออกมานะครับซึ่งมื้อนี้จังใดกะทางทีมงานแอดมินก็ต้องขออนุญาตรบกวนท่านเวลาท่านรองจัก
ค่ะ
3-4 ข้อเพื่อที่จะได้เป็น ความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างการสื่อสาร
ค่ะ
ทางราชการกับพี่น้องประชาชนชาวอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ
ค่ะ ยินดีค่ะ เราก็ฟังหมอลำมาแต่น้อยเนาะ อยู่กันทรลักษ์มีแต่หมู่ก็พาไปเบิ่งแต่หมอลำก็ยินดีค่ะ มีหยังก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับผมประเด็นแรกนะครับท่านรองนะครับกับเรื่องของตามที่พระราชกำหนดนะครับตามที่เป็นพระราชกำหนดนะครับในเรื่องของ การบริหารในราชการฉุกเฉินนะครับฉบับที่10ออกมาบอกว่า การผ่อนคลายให้ดำเนินการทำกิจกรรมบางอย่างได้นะครับที่เป็น 3.1 ที่เกี่ยวกับด้านของเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตเนี่ยเพื่อนบอกว่ามันมีในส่วนของด้านของดนตรีคอนเสิร์ตหรือการจัดกิจกรรมต่างๆได้นี่พี่น้องทั้งวงหมอลำเฮานี่อยากรู้ว่า วงหมอลำหรือครับวงดนตรีต่างๆนี่ถือว่าอยู่ในข่ายที่ได้รับการปลดล็อกถูกต้องบ่ครับท่าน
ถูกต้องค่ะหมอลำกับการแสดงแม่นบ่เป็นบ่มีบ่
ครับผม แม่นครับ
มีนาฏศิลป์ก็แม่นแม่นบ่คะ
ครับผม ครับผม
ดนตรีก็แม่น
ครับผม
คอนเสิร์ตก็แม่นก็ครบครบถูกหลายข้อนำ
ครับผม ซึ่งการตีโจทย์เนี่ย เพิ่นจะบ่ค่อยเข้าใจกันครับพี่น้องบ้านเฮานี่เวลาไปติดต่อทางราชการปั๊บนี่ก็โดนปฏิเสธออกมาจังซี่แหมครับว่า คือก็บ่เข้าใจในระบบคือกันพี่น้องการสื่อสารหรือว่าทางพี่น้องเฮาบ่เข้าใจกับราชการหรือราชการบ่เข้าใจกับพี่น้องก็
หรือราชการบ่เข้าใจบ่ <laughs> คือ อาจจะบ่ได้เขียนว่าหมอลำแม่นบ่คะเพราะว่ามันเป็นแบบของพื้นบ้านเนาะก็เลยบ่ได้เขียนลงไปชัดแต่ว่าถ้าเกิด
แม่น
อ่านเบิ่งเนี่ยถามไผเบิ่งมื้อนี้กวางก็ไปถามมหาดไทยให้เพราะว่าเห็นทางเพจบอกว่ามหาดไทยบอกว่ายังจัดบ่ได้เนาะ
อืม ครับผม
กวางก็ไปถามทางมหาดไทยเขาก็บอกว่าจัดได้ก็เข้าข่ายไงมีการแสดงนาฏศิลป์ดนตรีคอนเสิร์ตจัดได้แต่ว่าการจัดเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบข้อบังคับของเขาว่าต้องเฮ็ดจั่งใดต้องเว้นระยะต้องมีการสแกน QR code หรือว่าลงชื่อเข้าออกคือจัดให้มันได้ตามที่เขากำหนดอะค่ะก็คือจัดได้
ตัวนี้ก็ถือว่าเอาพี่น้องเข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะว่าเรื่องของวงหมอลำหรือวงดนตรีต่างๆที่แสดงนี่อยู่ในปลดล็อกเฟส4แน่นอนนะครับส่วนมาเรื่องของข้อ2นะครับท่านรองก็คือว่า
ค่ะ
มีคำสั่งภายในของกระทรวงมหาดไทยบ่ครับที่เกี่ยวกับรายละเอียดการขออนุญาตการจัดงานไว้บ่หรือการกำหนดรายละเอียดปลีกย่อยหรือแนบท้าย ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหาร การควบคุมโรคติดต่อแต่ละจังหวัดครับตัวนี้มีประกาศจากกระทรวงมหาดไทยเพิ่มเติมบ่ครับ
คือทางกระทรวงมหาดไทยนะคะเพิ่นออกหนังสือถึงผู้ว่าทุกจังหวัดว่าให้ยึดถือคำสั่งข้อกำหนดที่ทางศบคออกมา
อืม
ก็คือข้อกำหนดที่อ่านวังหันนะคะที่คุณยายอ่านวังหัน
อืมครับ
ก็คือให้ยึดถือรับทราบปฏิบัติตามข้อกำหนดตามออกตามความในมาตรา9แห่งพระราชกำหนดเดี๋ยวสิส่งหนังสือให้เนาะเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวสิส่งหนังสือให้ก็คือให้ทำตามข้อกำหนดทุกอย่าง
อืมครับผม อืม
แต่ถ้าเกิดสงสัยว่ากิจกรรมใดเนี่ยมันเข้าข่ายว่าแม่นหรือบ่แม่นก็จั่งไปถามเพิ่นถามกระทรวงมหาดไทยอีกเทื่อนึง
อืมครับผม
แต่ว่าให้ยึดถือระเบียบเดียวเพื่อให้มัน คือกันทั่วประเทศ จั่งบ่งงนะคะ
อืม
เขาก็ออกคำสั่งมาชัดเจนได้ว่าให้ปฏิบัติตามข้อกำหนด
อืมครับผมแมนซึ่ง ข้อระเบียบข้อสั่งการต่างๆมื้อนี้ผมเห็นของจังหวัดศรีสะเกษแล้วครับซึ่งเป็นข้อระเบียบข้อปฏิบัติซึ่งก็
คือกัน
คือกันกับส่วนกลาง แม่นครับคือกันกับส่วนกลาง
แม่น เพราะว่าเขาออกคำสั่งมาว่าให้คือกันนะคะคือให้เฮ็ดตามข้อกำหนดที่กวางเว้าไปว่าหั้นและที่นี่ถ้าเกิดมีปัญหาอิหยังที่บ่เข้าใจเนี่ยก็จั่งแจ้งกระทรวงไปเขาจั่งสิไปหารือว่าได้หรือบ่ได้จั่งซี้นะคะ
อืม อืมซึ่ง
แต่ว่าถ้าเกิดมันเขียนชัดเจนแล้วก็บ่มีปัญหา
ครับผมซึ่งมันมีประเด็นจังซี่ครับคุณกวางมันมีประเด็นว่า ประเด็นใหม่ๆล่าสุดหลังจาก14มิถุนายนมานี่หลังจากที่ปลดล็อกเฟส4มานี่ครับมันมีประเด็นคือว่ามี จัดงานบุญมีจัดงานบวชงานประเพณีนี่แหละครับซึ่งชาวบ้านนี่
จัดได้
แม่นครับจัดได้แล้วก็ชาวบ้านไปขออนุญาตใส่เสียงเนาะครับไปขออนุญาตใส่เสียงซึ่งตามระบบแล้วจัดงานจัดประเพณีตอนนี้นี่จัดได้แล้วแต่ ด้วยความบ้านเฮาเนาะครับเนาะการจัดงานต่างๆนี่เพิ่นก็มีมหรสพมีหมอร้องมีหมอลำมีรถแห่มีหยังจังซี่นะครับซึ่งไปขอใส่เสียงอยู่ทางอำเภอนะครับทางอำเภอก็อ้างว่ายังบ่ได้อนุญาตครับต้องรอหนังสือจากทางจังหวัดสั่งการ
เอาข้อกำหนดให้เพิ่นเบิ่งติล่ะแล้วก็เอาหนังสือที่ผู้ว่าสั่งออกให้เพิ่นเบิ่งก็ให้เพิ่นอ่านให้เพิ่นฟังนำนี่เด้เขาก็เขียนบอกไว้ว่าโรงมหรสพดนตรีคอนเสิร์ตกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น
อืม
ให้สามารถดำเนินการได้
อืม ครับผมซึ่ง
แต่ว่าอย่างที่กวางบอกว่าคือมันจัดได้แต่ว่ามันก็จะมีข้อกำหนดจังซี่นะคะสำหรับการจัดงานเลี้ยงหรือคอนเสิร์ตเนี่ย เขาสิให้ มีการเว้นระยะห่างแล้วก็ต้องมีเกณฑ์ความหนาแน่นเขาให้คิดเป็น5ตารางเมตรต่อคน เนี่ยมันจะมีการเกณฑ์เรื่องพื้นที่ว่าพื้นที่ส่ำนี้
ครับ
คนเบิ่งได้เท่าใดจังซี่นะคะ
ครับ ซึ่งมันเป็นจังซี่ครับอันท่านรองกวางซึ่ง ในเรื่องของหมอลำบ้านเฮาเนาะครับเนาะ <laughs> หมอลำบ้านเฮานี่การที่พี่น้องไปเบิ่งหมอลำนี่ มันหลายแห่งใดครับท่านรองกวางนี่ก็เป็นข้อเสนอแนะจากทางฝากฟังของผู้บริหารวงหมอลำเนาะครับเนาะในเรื่องของ
แม่นเขาไปเบิ่งกันเทื่อละเป็นพันคนเนาะหลายพันอันนี้กวางก็รู้อยู่แต่ว่าที่นี่ ที่กวางบ่ค่อยเป็นห่วงปานใดเพราะว่าเวลาเขาจัดหมอลำนี่สถานที่เขากว้างแรง
แม่นครับ
แม่นบ่คือจะจัดในแบบ
แม่นแม่นครับ
สนามกีฬาหรือว่าสนามข้างวัดจั่งซี้
แม่นครับ
ถ้าเกิดพื้นที่มันกว้างอากาศถ่ายเทสะดวกอันเนี้ย มันก็จะบ่มีปัญหาเท่ากับจัดในห้องประชุมเล็กๆจั่งซี้มัน
อืมแม่นแม่นครับ
อันนี้มันจะมีปัญหาหลายกว่าแต่ว่าขอแค่ว่า มีแอปสแกนเข้าสแกนออกมีหม้องให้ลงชื่อมีเจลแอลกอฮอล์ ก่อนเข้า และที่สำคัญพี่น้องที่ไปเบิ่งเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเจ้าของพกเจลแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอนามัยก็คือต้องดูแลเจ้าของนำนะคะถ้าเกิดไผป่วยก็อย่าไป ก็คือก็เป็นข้อกำหนดข้อบังคับที่เขาออกตามมาว่า สิจัดแบบนี้ควรเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้เขาก็มีรายละเอียดมาให้คือกันเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวกวางสิส่งเข้าไปให้ อีกเทื่อนึงจะได้ชัดเจนนะคะ
ครับซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นปัญหาสำคัญแห่งที่ทางสมาคมของเครือข่ายหมอลำภาคอีสานนี่กำลังถกปัญหากันเรื่องนี้ครับเรื่องของการเว้นระยะห่างซึ่งเฮาอยากให้ มันเป็นมาตรการที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ทางด้านผู้บริหารของวงหมอลำนี่เพิ่นก็อยากที่จะเฮ็ดหนังสือเพื่อที่จะ ร้องทุกข์ร้องเรียนไปถึงผู้บริหารระดับสูงคือท่านนายกรัฐมนตรีว่า บริบทความแท้จริงของหมอลำนี่คืออีหยังจังซี่นะครับพี่กวางแล้วก็เพื่อที่จะให้เสนอว่า
ค่ะ
ความเป็นจริง นะครับที่แต่ละอำเภอเพิ่นบ่ทันกล้าอนุญาตนี่ครับเป็นเพราะว่าเพิ่นก็ย้านคนไปจุ่มไปหยังสิแล้วพอเกิดปัญหาขึ้นมาเพิ่นก็บ่อยากรับผิดชอบ
แม่มันก็สิยาก ค่ะ ก็เลยมันก็เลยถึงบอกว่ามันก็ต้องอยู่ที่ ความถ้าเกิดที่จัดตอนนี้นะคะมันก็อยู่ที่พี่น้องเฮานำว่าก็อย่าไป จุ่มกันแห้งหลายก็ <laughs> อาจจะแบบเว้นนิดนึงอาจจะบ่หลายแต่ว่าก็ แขนนึงอะค่ะช่วงแขนนึงจังซี่ก็ได้แล้ว
แม่นครับตอนนี้เป็นไปได้บ่ครับที่จะมี ข้อกำหนดหรือว่าแนวทางปฏิบัติจากส่วนกลางของกระทรวงมหาดไทยออกมาอีกจักรอบนึง อาจจะมีมาเพิ่มเติมบ่ครับท่านรอง
เป็น ถ้าถามว่าถ้าเกิดข้อกำหนดว่า บ่ให้แบบให้ติดกันได้จังซี่บ่คะให้แหงกันได้หน้าเวทีจังซี่บ่หรือว่าข้อกำหนดอิหยัง ถ้าเกิดเป็นแบบว่าให้มาจุ่มกันได้นี่คือสิเป็นไปได้ยากอยู่เพราะว่าตอนนี้โควิดมันก็ยังบ่ทันมีวัคซีน
อืม
มันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเขาเอิ้นว่า New Normal ก็คือเราก็ต้อง ปฏิบัติตามชีวิตแบบใหม่ให้มันเป็นปกติแบบใหม่
อืม
มันอาจจะยากแน่สำหรับผู้ที่ไปเบิ่งคอนเสิร์ตเพราะว่าเราไปเราก็ม่วนเนาะฟ้อนหน้าเวทีจั่งซี้เนาะ
แม่นแม่นครับ
อันนี้ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าตอนนี้นี่เดี๋ยวก็บ่แน่ท่าเบิ่งเพราะว่าเราก็บ่พบผู้ติดเชื้อในไทยนี่23มื้อแล้วเนาะ22 23มื้อแล้วถ้าเกิดมันครบ28มื้อเขาอาจจะมีอิหยังออกมาอีก
ครับ
ให้อีกไหมหรือเปล่าก็ต้องท่าเบิ่งนะคะ
ครับซึ่งผมเองเนี่ยได้มีโอกาสศึกษาเบิ่งข้อกำหนดและก็แนบท้ายของประกาศกรุงเทพมหานครซึ่งชัดเจนนะครับท่านรองเพราะว่าประกาศกรุงเทพมหานครเนี่ยหนึ่งก็คือในเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยต้องสแกน QR code คือท่านรองกวางว่าสแกนหรือมีที่จุดลงชื่อสองก็คือมีจุดคัดกรองนะครับสาม
ค่ะ
บ่จำหน่ายตั๋วหรือว่า คนที่เข้าไปร่วมงานเนี่ยต้องมีเก้าอี้จัดเก้าอี้ให้นั่งจังซี่ก็น่าจะโอเคได้ครับคันเป็นรูปแบบลักษณะจังซี่
ค่ะ
เพราะว่าถือว่า
แม่น
มันจัดสัดส่วนได้ไหมครับผมว่า
ค่ะ
แต่ว่า กรณีว่านั่งแล้วสิเต้นบ่นี่ล่ะ <laughs> เพราะว่าบ้านเฮานี่
เอ้าก็ลุกขึ้นยืนเต้นได้ไผสิว่าก็มีเก้าอี้หรือว่ามีจุดบ่ต้องมีเก้าอี้ก็ได้ก็อาจจะกำหนดจุด
อืมอืมครับ
มันเต้นได้สิเป็นหยังก็เต้นในบริเวณ
อืม
อย่าไปแบบจุ่มๆกันแห้งนะคะ
อืม
แต่ว่า ก็ลองทำให้ดีที่สุดอะเฮาก็รู้ว่ามันอาจจะบ่ได้ 100% แต่ว่าเฮาก็พยายามป้องกันให้เขาเห็นว่าเฮาเฮ็ดแล้ว ส่วนผลออกมาสิเป็นจั่งใดก็อีกเทื่อนึงแต่ว่าให้เห็นว่าเฮาเฮ็ดเต็มที่เฮาป้องกันมาตรการของรัฐเต็มที่
ครับ ก็คือว่ายืนยันชัดเจนในเรื่องของที่ท่านรองกวางนี่ได้ไป สอบถามกับกระทรวงมหาดไทยมาเนาะครับเนาะในเรื่องของ
ค่ะ
ต่างๆคือสามารถอนุญาตจัดงานได้แล้วซึ่งอยากให้ท่านรองกวางทำความเข้าใจกับพี่น้องอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเวลาไปขออนุญาตทางฝ่ายปกครองอำเภอนี่ เฮาจะเฮ็ดวิธีการจังไดเพื่อที่จะให้เพิ่นอนุญาตให้เฮานะครับ
ก็ไปขอสิจัดอยู่พื้นที่ใดก็ไปขอ พื้นที่นั้นนะคะ ที่นี่เวลาไปขออนุญาตเนี่ยเขาก็ดีตรงที่ว่าเขาอาจจะส่งอสม.มาวัดไข้ให้หรือส่ง เจ้าหน้าที่มาซอยวัดไข้ส่งแอลกอฮอล์มาให้เฮาก็ไปขอได้ที่ตำบลอำเภอหรือว่าถ้าเกิดอยู่จังหวัดก็ไปขอจังหวัด ไปแค่แจ้งเขาว่าสิจัดงานมื้อใดจั่งใดแบบใดจั่งซี้ค่ะแต่ว่าจัดได้ก็คือจัดได้แล้วข้อกำหนดออกมาชัดเจนเอาเอกสารให้เพิ่นอ่านเลยถ้าอำเภอใดเพิ่น อาจจะตกหล่นจั่งซี้นะคะก็บอกเอาเอกสารเดี๋ยววางสิส่งเอกสารให้
ได้ครับผม นะครับ
เนาะจะได้เข้าใจตรงกันว่าเนี่ย เอกสารเขาก็บอกชัดเจนค่ะว่าให้จัดได้ ทางคำสั่งมหาดไทยก็ออกมาอย่างศรีสะเกษเฮาก็ออกคำสั่งมาแล้วเนาะว่าให้จัดได้
อืม ครับผม
เพราะว่าคำสั่งจังหวัดเขาก็ต้องยึดตามข้อกำหนดที่ศบคเพิ่นออกมาให้นะคะ
ครับแต่พี่น้องเองก็ต้องเข้าใจเนาะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องเฮาที่ฟังอยู่ทางบ้านหรือว่าพี่น้องที่ติดตามทางไลฟ์สด
ค่ะ
Facebook นี่ก็ต้องเข้าใจทำความเข้าใจนิดนึงว่าการจัดงานมันสามารถจัดได้แต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีการกระบวนการในการป้องกันร่วมกับรัฐบาลนำนะครับเฮาก็บ่แม่นว่าสิปล่อยปละละเลยกันจนแบบว่าเอิกกระเลิกจนเกินหน้าเกินตาไปจังซี่เวลาเกิดผลเสียมาจังซี่เจ้าหน้าที่ทางภาครัฐเพิ่นก็มีผลกระทบนำถูกต้องบ่ครับท่านรองกวางครับ
แม่น แม่นค่ะถ้าสมมุติว่าบ่เฮ็ดตามมาตรการเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจแบบบ่ให้จัดแล้วถ้าเกิดจัดออกมาแล้วบ่มีไผเฮ็ดนำจั่งซี้เขาก็อาจจะยกเลิกได้ว่าบ่ให้จัดคอนเสิร์ตบ่ให้จัดหมอลำแล้วจั่งซี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันเราจะได้ไปได้ตลอดนะคะถ้าเกิดมันดีขึ้นเรื่อยๆข้อกำหนดข้อบังคับก็อาจจะบ่มีแล้วก็ได้เราก็อาจจะ คืออาจจะได้ม่วนกันคือเก่าจั่งซี้นะคะมันก็อยู่ที่โตเราทุกคนนำก็ช่วยกัน
ครับผมก็สรุปว่ามื้อนี้นะครับโจทย์ที่ได้คุยได้ซักถามข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับท่านรองโฆษกรัฐบาลก็คือว่าหนึ่งคือวงหมอลำเนี่ยนะครับวงหมอลำวงดนตรีต่างๆนี่ก็ถือว่าอยู่ใน คำสั่งในการปลดล็อกเฟส 4นะครับอยู่ในพระราชกำหนดอยู่นะครับพี่น้องนะครับและการเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านรองกวางก็ได้สอบถามรายละเอียดต่างๆมาให้พี่น้องเฮาได้รับทราบได้ฮู้ได้ฟังกันหมดทุกกรรมทุกฝ่ายนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับอีหลีอยากให้ท่านรองกวางนี่ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารวงหมอลำและกับพี่น้องเฮาทางวงหมอลำซึ่งเพิ่นก็รอคอยคำตอบและก็รอคอยกำลังใจหลายๆภาคส่วนในตัวแทนรัฐบาลครับอยากให้ท่านรองกวางซอยให้กำลังใจพี่น้องเฮาชาวอีสานบ้านเฮานำครับ
ค่ะ คือกวางเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวแทนของชาวอีสานละกันเนาะ เพราะว่าเราก็ลูกอีสานนำกัน ก็เข้าใจว่าทุกคนก็ได้รับผลกระทบ ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด มันก็บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเนาะค่ะ ทีนี้มันพอตอนนี้นี่เราก็สามารถจัดงานได้แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ ก็ให้สู้ต่อไปนะคะ ให้รักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ กวางก็ในฐานะทั้งชาวอีสานกับทางรัฐบาลก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องหมอลำทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ถ้ามีอิหยังที่ซอยได้เนาะก็ติดต่อมาเลยมี Facebook เข้าไปใน Facebook กวางก็ได้ค่ะ กวางไตรสุรีไตรสรณกุล อยากให้ซอยอีหยังหรือว่ามีอยากให้ได้ข้อเสนอแนะได้ให้อิหยังก็ส่งมาเลย
ครับผม
คุยกันได้ตามภาษาพี่น้องบ้านเดียวกันเนาะค่ะ
ครับผมนั่นก็คือน้ำเสียงของรองโฆษกรัฐบาลครับสายตรงทีมงานโฆษกรัฐบาลท่านไตรสุรีไตรสรณกุลลูกหลานเฮาเช่าศรีสะเกษครับมื้อนี้ให้โอกาสกับรายการเรื่องเล่าชาวหมอลำในโอกาสนี้ขอบคุณท่านรองกวางหลายๆครับมีโอกาสข้างหน้า
ขอบคุณทุกค่ะ
ครับมีโอกาสข้างหน้าก็จะได้สัมภาษณ์รายละเอียดต่างๆถ้ามีเพิ่มเติม
จ้ายินดีเดี๋ยวสิมาลองหมอลำให้ฟังเด้อบัดหลัง
อันสิมีระเบียบวาทะศิลป์ไปลงอยู่กันทะลักอยู่ครับท่านกวาง
มื้อใดมาเด้อ ปกติหมู่ก็มักไปแบบหน้าฮ้าน แต่ว่าเพิ่นไปสอดแจ้งทุกมื้อก็บ่ไหวนะคะเฒ่าแล้ว
ครับ ครับบ่อยากเอ่ยชื่อปานใดวงเล็บคู่บอลลูนเนาะครับเนาะ
<laughs>
ครับผมขอบคุณหลายๆครับรองกวางครับ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับครับนั่นก็คือน้ำเสียงของท่านรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีครับ